สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับวันนี้นะครับพามาดู ผัก นะครับในระบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะครับ วันนี้พามาดูต้นโหระพานะครับในระบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะครับปลูกในกล่องโฟม นะครับอันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำนะครับในส่วนของลำต้นนะครับ เวลาเราไปซื้อผัก นะครับโหระพามาจากตลาดแล้วนะครับเราก็ กินก็จะมีส่วนลำต้นที่เหลือนะครับเราก็สามารถมาปักชำ ใน ระบบไฮโดรโปนิกได้ครับโดยการปักชำในฟองน้ำ นะครับแล้วก็มาเลี้ยงในสารละลายปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิต ไม่ว่าจะเป็นนะครับ กะเพราหรือว่าโดยเฉพาะโหระพาที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ ถ้าไม่อยากให้โหระพาของเรานะครับ โทรมแล้วก็แก่เร็วนะครับแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นานๆนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเราเจอแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับอย่าพยายามให้ นะครับโหระพาออกดอกนะครับให้ท่านผู้ชมเด็ดทิ้งนะครับเด็ดทิ้งหรือว่าเก็บไปกินเรื่อยๆนะครับ เก็บไปกินเรื่อยๆครับอย่าให้เห็นส่วนของ นะครับดอกโผล่มาเพราะว่าถ้าดอกโผล่มานะครับ ต้นก็จะโทรมเร็วนะครับโทรมเร็วแล้วก็แก่เร็วนะครับแล้วก็จะ ทำให้เก็บผลผลิตได้ไม่นานนะครับฉะนั้นเราก็ต้องเก็บกินไปเรื่อยๆครับมันก็จะแตก ยอดใหม่ไปเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นปลูกในระบบดิน นะครับหรือว่าในระบบไฮโดรโปนิกนะครับเราต้องปฏิบัติอย่างนี้นะครับแล้วก็มีการบำรุงนะครับปุ๋ย นะครับ อยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อให้มันแตกยอดใหม่ นะครับอันนี้ ท่านผู้ชมก็คงจะรู้ดีนะครับหรือบางท่านไม่เคยนะครับไม่เคยปฏิบัติไม่เคยทำก็ลองทำดูนะครับเป็นเทคนิคนะครับมาฝากท่านผู้ชมนะครับเราก็สามารถเด็ดไปรับประทานได้ครับมันก็จะแตกยอดใหม่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้เป็นโหระพาหรือว่ากะเพรานะครับ หรือว่าในส่วนของต้นแมงลักก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเราอย่าลืมครับเด็ดยอดไปที่ไปกินนะครับไปกินนะครับอย่าง สม่ำเสมอนะครับเรื่อยๆนะครับหรือว่าถ้าเราไม่มีเวลานะครับถ้าเจอถ้าเจอดอกแบบนี้ก็เด็ดทิ้งเลยนะครับเด็ดทิ้งเลยนะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะยืดอายุ นะครับการเก็บผลผลิตได้นานๆนะครับส่วนอันนี้ก็เป็น watercress เหมือนกันครับเราก็สามารถนะครับเด็ด นะครับเด็ด ยอดไปรับประทานนะครับไปบริโภคได้นะครับมันก็จะแตกใหม่มาเรื่อยครับอันนี้เป็น watercress ในระบบ น้ำนิ่งนะครับน้ำนิ่งนะครับดูท่านผู้ชมครับดูรากนะครับอันนี้คือในระบบน้ำนิ่งนะครับเราก็ใช้ส่วนของลำต้นมาปักชำนะครับในฟองน้ำ นะครับแล้วก็มาปลูกในสารละลาย เอ บี นะครับอันนี้ก็ ช่วยในเรื่องของการไม่ต้องรดน้ำนะครับไม่ต้องรดน้ำนะครับท่านผู้ชมครับเราก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นานนะครับถ้าเกิดว่า ผักนะครับที่เราปลูกสีมันเริ่มซีดก็แสดงว่านะครับสารละลาย เอ บี นะครับอาจจะ ความเข้มข้นลดลงหรือว่าน้ำลดลงเราก็เติมนะครับเติมลงไปเติมน้ำลงไปแล้วก็ใส่ สาหร่ายปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้เราได้เก็บผลผลิตไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับมาฝากท่านผู้ชมเผื่อเป็นไอเดียนะครับในการที่อยากจะปลูกผักนะครับไร้ดินมีพื้นที่ไม่มากนะครับหรือพื้นที่นะครับที่ไม่สามารถปลูกลงดินได้แบบนี้ครับเราก็สามารถที่จะปลูกใน ในระบบไฮโดรโปนิกในกล่องโฟมนะครับน้ำนิ่งได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับวันนี้สุขภาพแข็งแรงสบายๆทุกท่านครับสวัสดีครับ